สวัสดีค่ะ ครัวต้นอ้อพามาชมสวนอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน <coughs> มะนาวก็จะมีราคาที่สูง แต่ว่าส้มจี๊ดเขาจะให้ผลผลิตดี แต่ปีนี้ไม่แน่ใจมันมีความแปรปรวนทางอากาศ เขาก็เลยเพิ่ง เพิ่งจะออก ออกดอกเยอะๆค่ะ อันนี้ค่ะ ส้มจี๊ด ที่เป็นลูกเล็กๆอะค่ะ จะเปรี้ยวจัดใช้แทนมะนาวได้ ทำน้ำพริกก็อร่อย กินกับก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย อย่างอะไรอะที่เวียดนามที่เคยไปเที่ยวนะคะ ตามร้านก๋วยเตี๋ยวเขาก็จะใช้ส้มจี๊ดแทนมะนาว เขาปาดหัวปาดท้าย แล้วก็เวลาเรากินเฝอ ก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอะค่ะ เฝอเราก็จะบีบลงไป อันนี้ค่ะ มีลูกแล้ว <laughs> จริงๆเรากินมาหลายปีแล้วค่ะ อันนี้ลูกเขา อืม ดอกจะหอมมากเลย ตอนนี้ดอกสีขาวเต็มต้นเลยค่ะ โอ้อยากให้เพื่อนๆมาได้กลิ่น ลองปลูกไว้ที่บ้านสักต้นหนึ่งค่ะ ต้นเล็กๆ เขาจะโตไปเรื่อย อันนี้เป็นน้อง น้องส้ม น้องส้ม เล็กมากค่ะ อันนี้ แต่ตอนนี้ดอกหอมมาก ถ้าเพื่อนๆเคยไปเที่ยวที่ทางเหนือค่ะ ที่ฝางที่อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเปิดไร่ส้มให้เข้าไปชมไปท่องเที่ยวค่ะ แต่อันนั้นจะเป็นส้มสายน้ำผึ้ง แล้วก็ส้มอะไรจำไม่ได้ เคยไปเที่ยวอยู่ เวลายามเช้าที่เราเดินไปในสวน กลิ่นดอกส้มหอมมาก <laughs> อันนี้ก็จะหอม หอมจริงๆ ก็ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ <laughs> ถ้าแบบอะไรอ่ะ ชอบ ชอบสไตล์ส้มๆ ก็ ก็จะรู้สึกดี อันนี้ค่ะ เดี๋ยวลูกเต็มเลย แล้วก็ถ้าช่วงที่เขามีเยอะๆติดลูก สามารถที่จะทำน้ำ น้ำส้มจี๊ดได้ค่ะ ใส่น้ำผึ้งแทนน้ำตาล อร่อย เพราะว่าครัวต้นอ้อทำให้สามีทานประจำ ตอนแรกเขาก็ไม่เคยทาน แต่ด้วยที่บ้านที่ใต้ปลูกไว้นานแล้วค่ะ ส้มจี๊ดก็จะเยอะ แล้วเราก็จะลองทำนู่นทำนี่ อุ้ย พอเจาะแล้วมันมีเต็มเลย อันนี้ก็มีลูกค่ะ ซุกซ่อนอยู่ ติดลูกแล้วเต็มเลย เดี๋ยวต้องมายกหน่อย เขาติด เขาติดพื้นดินมากเลย <laughs> ต้นเขาประมาณแค่เม็ดเดียวเองค่ะ อันนี้ แต่ว่าเขาจะสามารถโตได้เรื่อยๆ สองเมตร สามเมตรก็ได้ ขึ้นอยู่กับอายุของเขา อันนี้ให้ดูรอบๆต้น โอ้ จบที่น้องมะม่วง โตขึ้นทุกวัน ผักกูดก็มีให้เด็ดนะ แต่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แปลง แปลงนี้เรามีหลายแปลง เดี๋ยวต้องมาแต่งซะหน่อยละ เขาจะมีใบแห้งๆ โอ้ มีผักหวาน อันนี้ค่ะ ยอดกำลังสวย ผักหวาน เอาไปแกงเลียง แกงเลียงแบบทางปากใต้ ใส่กะปิ ใส่พริกแห้งหอม เอ้ย พริก พริกสดก็ได้แห้งก็ได้ แล้วก็หอมแดง ตำๆแล้วก็ใส่กุ้งแห้ง ไม่ยากค่ะ ทำง่าย อร่อยด้วย โอเค เดี๋ยวไว้พามาชมสวนใหม่ค่ะ